大家好同学们สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราซื้อก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาจีน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราก็ยังอยู่หน่วยที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมขึ้นมาก็คือหนังสือนะคะ หนังสือเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราก็เปิดไปหน้าที่ 15 หน้าที่ 75 จะขึ้นบทที่ 20 นะคะ ตี้สือตี้เออสือเคอนะคะ บทที่ 20 เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ คำศัพท์พื้นฐานจะมีแค่2คำนะคะ เพิ่มขึ้นมาจากEP ที่แล้วหรือบทที่แล้วนะคะ เราไปดูคำแรกค่ะ คำแรกเขาบอกว่าฟ่างสวย ฟ่างสวย คำที่สองค่ะ อีโฮ อีโฮ เคอเหวินบทเรียน ข้างล่างนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือดินสอนะคะ ดินสอนักเรียนต้องเตรียมดินสอขึ้นมา แล้วก็เขียนคำอ่านลงไปด้วยนะคะ ระหว่างที่เราซื้อสอนอ่านเนี่ย นักเรียนต้องเขียนคำอ่านด้วยนะคะ เราไปดูบทเรียนของเรานะคะว่าเขาสนทนากันว่ายังไง ประโยคแรกค่ะ我们放学以后去踢足球你去吗？我们放学以后去踢足球，你去吗？去几点？去几点？下午4点怎么样？下午4点怎么样？好，好。ค่ะ เดี๋ยวเราไปแปลไทยพร้อมกันเลยนะคะประโยคแรกเขาบอกว่า我们放学以后去踢足球你去吗นะคะ我们เราก็รู้อยู่แล้วว่าแปลว่าพวกเรา放学以后เป็นคำศัพท์พื้นฐานเมื่อเราเรียนไปสักครู่นี้นะคะนักเรียนก็ดูว่ามันเป็นตัวหนังสือสีเขียวนะคะ มันก็เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ放学ก็แปลว่าเลิกเรียน以后ก็แปลว่าหลังจากที่ก็แปลว่าไปที่จูฉิวแปลว่าอะไรคะนักเรียนดูตามรูปภาพเลยค่ะ นะคะหนีชี่มาหนีชี่มานะคะหนีชี่มาก็แปลว่า เธอไปไหม เขาบอกว่า หลังเลิกเรียน พวกเราไปเตะฟุตบอล เธอจะไปไหม เขาบอกว่าหลังเลิกเรียนพวกเราจะไปเตะฟุตบอล เธอไปไหมนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านลงไปด้วยนะคะพอแปลไทยนะคะ อย่าลืมเขียนแปลไทยไปด้วยนะคะ ประโยคต่อไปค่ะชี่ ไป จีเตียน จีเตียนก็แปลว่ากี่โมงนะคะ เตียนก็แปลว่าโมง จีก็แปลว่ากี่ กี่โมงนะคะ เซี่ยอู่ซื่อเตียน เซี่ยอู่ซื่อเตียน เซี่ยอู่ก็แปลว่าตอนบ่าย ซื่อเตียนก็แปลว่า4 โมง ก็คือบ่าย4 โมงนั่นเองนะคะ เจิ่นเมื่อย่าง เจิ่นเมื่อย่างเป็นอย่างไรล่ะ เขาบอกว่าไป4 โมงอ่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไง โอเคไหม นะคะ ประมาณนี้ แล้วเขาบอกว่าห่าว ห่าวก็แปลว่าโอเค ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าต่อไปเลยค่ะ เราไปดูเรียนรู้ประโยคนะคะ เรียนรู้ประโยค เรียนรู้ประโยคข้อที่1เราไปดู ประโยคตัวอย่างที่เขาให้มาข้อที่1เขาบอกว่า我们放学以后去踢足球我们放学以后去踢足球นักเรียนสังเกตดูประโยคนี้ว่าจะมีคำแตกต่างอยู่คือตัวหนังสือสีเขียวนะคะ ตัวหนังสือสีเขียวนี้จะหมายถึง หลังจากอีโฮแปลว่าหลังจากนะคะ ประโยคนี้เราสื่อสอนไปแล้วสักครู่นี้ตะกี้นี้เลยสดๆร้อนๆนะคะ เขาบอกว่าหลังจากเลิกเรียนพวกเราจะไปเตะฟุตบอลนะคะ เราไปดูคำอธิบายข้างล่าง เขาบอกว่าอีโฮ หลังจากนะคะ แสดงถึงหลังจากช่วงเวลาหนึ่ง เรื่องหนึ่งหรือการกระทำหนึ่ง เวลาหรือเรื่องราว นะคะ เราไปดูไวยากรณ์ประโยคเขาบอกว่าคำนาม คำนามนะคะ ก็ตามด้วยอีโฮก็คือหลังจาก แล้วก็ตามด้วยคำกริยา หรือประโยคนะคะ แสดงถึงการกระทำหรือเหตุการณ์ที่แสดงขึ้นภายหลัง เวลาหรือเรื่องราวนั้นๆนะคะอ่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นเราไปดู ตัวอย่างประโยคกันดีกว่า ตัวอย่างประโยคเขาจะให้มา2ข้อนะคะ2ข้อ ข้อที่1我十点以后睡觉我十点以后睡觉睡觉ในที่นี้แปลว่านอนหลับ นอนหลับนะคะ นอนหลับ 十点แปลว่า10โมง นะคะ10โมง ถ้าช่วงเวลากลางคืนนะคะถ้าช่วงเวลากลางคืนก็จะเป็น4ทุ่มนะคะประโยคนี้น่าจะเป็นตอนนอนตอน4ทุ่มนะคะเขาบอกว่า หลังจาก4ทุ่มฉันก็นอนแล้ว หลังจาก4ทุ่มฉันก็นอนแล้ว เราไปดูข้อที่2กันต่อเลยข้อที่2เขาบอกว่า我们下课以后去看电影我们下课以后去看电影下课ก็แปลว่าเลิกเรียนนะคะเลิกเรียน去看电影ก็คือไปดูหนังไปดูหนังหลังจากเลิกเรียนพวกเราก็ไปดูหนัง นะคะประโยคมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เรียนพอเข้าใจนะคะ เราไปดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ข้างล่างนะคะเขาบอกว่าเซี่ยอู่ซื่อเตียนเจินเมื่อย่าง เซี่ยอู่ซื่อเตียนเจินเมื่อย่าง เจินเมื่อย่างในที่นี้แปลว่าเป็นอย่างไรยังไงดีโอเคไหมอะไรประมาณนี้คะ เรามาดูคำอธิบายข้างล่างเขาบอกว่าเจินเมื่อย่าง ใช้หลังจากที่เสนอข้อเสนอแนะ เพื่อ สอบถาม เพื่อสอบถามความคิดเห็นหรือ ขอคำปรึกษาจากฝ่ายตรงข้ามนะคะเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างข้อที่1เขาบอกว่า我们一起去打篮球怎么样我们一起去打篮球怎么样打篮球ก็แปลว่าเล่นบาสเกตบอล一起ก็แปลว่าด้วยกัน พวกเราไปเล่นบาสเกตบอลด้วยกันดีไหม ก็ประมาณนี้นะคะเหมือนเป็นคำถามย้อนกลับดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อ2เขาบอกว่า我们送马纳一本漫画书怎么样我们送马纳一本漫画书怎么样ส่งในที่นี้แปลว่าส่งนะคะม่านหัวชูม่านหัวนักเรียนเคยเรียนแล้วว่าอะไรเอ่ย แปลว่าการ์ตูนนะคะแปลว่าการ์ตูนม่านหัวชูก็แปลว่าหนังสือการ์ตูนเขาบอกว่า พวกเราส่งหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม ให้หมาหน้าดีไหม เขาบอกว่าพวกเราส่งหนังสือการ์ตูน หนึ่งเล่มให้หมาหน้าดีไหม นะคะก็เป็นคำถามแบบว่าถามความเสนอความคิดเห็นของเพื่อนอีกตรงข้ามหนึ่งว่าดีไหม พวกเราไปเตะฟุตบอล ด้วยกันดีไหมพวกเราไปเดินห้างด้วยกันดีไหมนะคะเราก็ต้องใช้เจิ่นเมื่อย่างข้างหลังนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ทำเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้างล่างนะคะ แบบฝึกหัดเขาจะบอกว่า เติมประโยคให้สมบูรณ์ตามประโยคตัวอย่าง ตามประโยคตัวอย่างเราไปดูประโยคตัวอย่างกันเลย ประโยคตัวอย่างเขาจะให้คำศัพท์มาสองคำก็คือคำว่าเซี่ยเคอ เลิกเรียน ทีจูฉิว เตะฟุตบอล อีกหนึ่งครั้งนะคะเซี่ยเคอเลิกเรียน ทีจูฉิวเตะฟุตบอล เราไปดูประโยคตัวอย่างว่าเขาจะแต่งประโยคว่าอย่างไร เขาบอกว่า我们下课以后去踢足球我们下课以后去踢足球นะคะประโยคนี้ก็จะแปลว่า หลังจากเลิกเรียนพวกเราไปเตะฟุตบอลนะคะคำว่าอีโฮที่เขากำหนดมาให้แต่ละข้อแปลว่าหลังจากนะคะแปลว่าหลังจากเราไปดูหนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาให้คำศัพท์มาสองคำคำแรกค่ะ ฉี่ฉวง ฉี่ฉวง ฉี่ฉวงในที่นี้ก็แปลว่า ตื่นนอนนะคะตื่นนอนต่อไปคำที่สองค่ะชื่อจ่าวฟ่าน ชื่อจ่าวฟ่าน ชื่อจ่าวฟ่านก็แปลว่าอาหารเช้าอาหารเช้านะคะเราไปดูประโยค ที่เราจะแต่งเขาให้คำว่าอีโฮมาอีโฮแปลว่าหลังจากเราจะแต่งประโยคว่าอย่างไรอันดับแรกเลยเราต้องใส่ประธานเข้าไป ประธานวอนะคะวอแล้วก็ตามด้วยคำนามคำนามที่เขาให้มาคือคำว่าฉี่ฉวง ฉี่ฉวงนะคะ ฉี่ฉวงแปลว่าตื่นนอน แล้วก็อีโฮที่เขาให้มาแล้วก็ตามด้วยคำว่า ชื่อ ชื่อในที่นี้คือแปลว่ากินนะคะหรือทานเป็นคำกริยานะคะชื่อจ่าวฟ่านคือทานอาหารเช้านะคะ ชื่อจ่าวฟ่าน ค่ะประโยคนี้ก็จะแต่ง ได้ว่าวอฉี่ฉวงอีโฮชื่อจ่าวฟ่าน วอฉี่ฉวงอีโฮชื่อจ่าวฟ่าน นะคะประโยคนี้ก็จะแปลว่าหลังจากฉันตื่นนอน ก็กินข้าวเช้านะคะหลังจากฉันตื่นนอนฉันก็กินข้าวเช้าเลยนะคะเราไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็ให้มาคำว่าฟ่างสวย ฟ่างสวย 放学ก็แปลว่าเลิกเรียนนะคะ ก็ตามด้วย运动运动运动แปลว่ากีฬานะคะ แปลว่ากีฬานะคะ แล้วก็เขาก็ให้คำตรงกลางมาว่า以后เราก็แต่งประโยคว่าเอาประธานขึ้นก่อนเลย ก็คือตัวเราเน้นตัวเราก่อนเนาะง่ายๆ เน้นตัวเราคือวอวอนะคะ ทุกข้อต้องมีคำว่าวอวอตามด้วยคำนามที่เขากำหนดมาให้ก็คือ放学แล้วก็以后แล้วก็ตามด้วยคำว่าคำกริยาคำกริยาก็คือ去去ที่แปลว่าไปไปไหนคะ ไปออกกำลังกายหรือไปเล่นกีฬานั่นเองนะคะ ก็คือ去运动นั่นเองนะคะ去运动我放学以后去运动นะคะ ต่อไปข้อ3ข้อ3ให้ว่า八点八点ก็แปลว่า8โมงนะคะ8โมงหรือถ้าในตอนกลางคืนก็จะเป็น2ทุ่มนะคะ2ทุ่ม แล้วก็คำที่สองค่ะ睡觉睡觉แปลว่านอนนะคะ นอนแต่งประโยคว่ายังไงวอเลยวอ八点以后睡觉หรือ去睡觉ก็ได้นะคะ ไม่ผิด我八点以后去睡觉ไปเข้านอนหรือไปนอนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ4一个星期一个星期ก็แปลว่า1สัปดาห์นะคะ แปลว่า1สัปดาห์นะคะ星期แปลว่าสัปดาห์一个星期แปลว่า1สัปดาห์นะคะคำต่อไปค่ะ去中国去中国ไปไหนคะ ไปประเทศจีนเรามาจะแต่งว่าอะไร我一个星期ก็คือคำศัพท์ที่ค่อยมาเลยนะคะ以后แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ที่ค่อยมา去中国去中国นะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าหลังจาก1สัปดาห์ไปแล้ว ฉันจะไปประเทศจีนนะคะ หลังจาก1สัปดาห์ฉันจะไปประเทศจีนนะคะ ต่อไปเรามาดูข้างล่างค่ะลูก ข้างล่างเขาบอกว่า เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ตามประโยคตัวอย่างแหมตามประโยคตัวอย่างอีกแล้วนะคะ เราไปดูประโยคตัวอย่างที่เขาให้มาเลยค่ะ เขาให้มาว่าคำศัพท์3คำนะเสี่ยอู่ ตอนบ่าย 四点 4 โมง 去踢足球 ไปเตะฟุตบอล เขาให้มาสามคำ เราไปดูว่าเขาแต่งว่าอะไร 下午4点去踢足球怎么样下午4点去踢足球怎么样แสดงว่า แบบฝึกหัดนี้เขาให้คำเพิ่มเข้าไปคือคำว่า怎么样ที่แปลว่า ดีไหมที่เราซื้อสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการถามความคิดเห็นของเพื่อนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเขาบอกว่า4 โมงเย็นไปเตะฟุตบอลกันไหมนะคะ แล้วคำตอบก็บอกว่า 好 แปลว่าดีนะคะอ่ะเราไปดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาให้คำศัพท์มาสองคำนะคะ คือคำว่า 一起一起แปลว่าด้วยกัน คำต่อไป 去看电影去看影แปลว่าไปดูหนัง ไปดูหนัง เราไปแต่งประโยคว่าอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ไป ใส่ประธานเข้าไปเลยค่ะ คือวอ เราใส่คำว่าวอไปเลย หรือวอเมินก็ได้ลูกวอเมินวอเมินเพราะว่าไปด้วยกัน ไปด้วยกันต้องไปหลายคนนะคะ วอเมิน ตามด้วยคำที่เขากำหนดมาคือ 一起 แล้วก็ตามคำที่เขากำหนดให้เลยค่ะลูก 去看电影去看电影แล้วก็ตามด้วยคำว่า怎么样怎么样ที่แปลว่าดีไหมโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบ我们一起去看电影怎么样我们一起去看电影怎么样นะคะ เราก็จะแต่งออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็คำตอบก็เหมือนในตัวอย่างเลยค่ะลูก 好 นะคะคำเดียวเน้นๆ 好 ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเขาให้มาสามคำเลยนะคะ มีคำว่า 早上 ตอนเช้า 七点半 7:30去教室去教室คือไปเรียนหรือเข้าห้องเรียนนั่นเองเข้าห้องเรียนแล้วกันเนาะเข้าห้องเรียนนะคะแต่งประโยคว่าอย่างไรไปดูกันเลย 早上 เอาคำที่เขากำหนดให้ลงมาเขียนเลยค่ะ 七点半 ก็เขียนต่อเลยลูก 去教室เขียนต่อเลยค่ะก็ตามด้วยคำว่าคอมมาแล้วก็ตามด้วยคำว่า怎么样怎么样เขาบอกว่า 7:30นะคะ 7:30ตอนเช้าไปเข้าห้องเรียนดีไหม 7:30ตอนเช้าไปเข้าห้องเรียนดีไหมคำตอบก็เหมือน好ดี ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ3เขาบอกว่าเซี่ยเคออีโฮ หลังจากเลิกเรียนนะคะ คำต่อไปค่ะชี่ช่างเกอไปร้องเพลง ไปร้องเพลง อ่ะ วอละกันเอาวอเมินเนาะ วอเมิน เซี่ยเคออีโฮเอาคำที่เขากำหนดมาให้ลงมาเขียนเลยค่ะเราแค่ใส่ประธานคำว่าวอเมินเข้าไปแล้วก็ตามด้วยคำว่าชี่ ช่างเกอไปร้องเพลง แล้วก็ตามด้วยคำว่าจึ่นมือย่างเหมือนในตัวอย่างเลยลูกจึ่นมือย่าง วอเมินเซี่ยเคออีโฮชี่ ช่างเกอจึ่นมือย่าง หลังจากเลิกเรียนพวกเราไปร้องเพลงกันดีไหม หลังจากเลิกเรียนพวกเราไปร้องเพลงกันดีไหม คำตอบมันก็เป็น how เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม โอเคนะคะพอเข้าใจนะคะนักเรียนดูตามประโยคตัวอย่างเลยนะคะเขียนตามประโยคตัวอย่างเลยแค่เขากำหนดคำศัพท์มาให้นักเรียนก็เขียนตามประโยคตัวอย่างลงไปเลยนะคะเปิดไปหน้าที่78ค่ะลูกเปิดไปเลยแล้วเราก็มาดู แบบฝึกหัดเราอีก3ข้อนะคะเพิ่มอีก3ข้อ อ่านบทเรียนแล้วตอบคำถามอ่านบทเรียนแล้วตอบคำถามเราเรียนไปแล้วบทเรียนนะคะเมื่อต้นคลิปนะคะเมื่อต้นคลิปเราเรียนไปแล้วหรือเราเปิดไปที่ หน้าที่75ก็ได้ลูกเปิดกลับไปที่75บทเรียนของเราก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะอันนี้เราซื้อจะไม่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะเพราะว่า มีพินอินอยู่แล้วนะคะมีพินอินเลยแล้วให้นักเรียนอ่านเองแล้วก็ทำเองแล้วก็ ตอบเองนะคะ โอเคนะคะช่องทางการส่งนะคะเดี๋ยวเราซื้อขึ้นID Line ไว้ให้ข้างล่างนะคะก็ให้นักเรียนส่งมาตามนี้นะคะถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะเช็คความถูกต้องและความเรียบร้อยให้นักเรียนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราซื้อหวังว่านักเรียนจะเรียนภาษาจีนอย่างมีความสุขนะคะเจอกันครั้งต่อไปค่ะวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนนะคะใจเจียนค่ะ